มันใกล้กันเหลือเกินนะ ไอ เก้า สิบสี่ เก้าร้อย เค เจอกับ ไอ เจ็ด สิบสี่ เจ็ดร้อย เค มันจะเกิดอะไรขึ้น เลือกตัวไหนดี วันนี้มาคุยกันครับสวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU ครับผมเปา iHAVECPU สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราจะคุยกันในส่วนของ ซี พี ยู Gen ใหม่ล่าสุด เจ็ดสิบสี่ หรือว่า Raptor Lake Refresh ซึ่งยังคงใช้ซ็อกเก็ตเดิมกันอยู่ก็คือ แอล จี เอ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ก็มีหลายๆคนนะครับลังเลแหละใช่ไหมว่าคุณจะเอา ไอ เก้า เจ็ดสิบสี่ หรือว่าเอา ไอ เจ็ด เจ็ดสิบสี่ ดี ดังนั้นวันนี้เราจะจับมันทั้งคู่มา versus กันเพื่อดูว่ามันแตกต่างกันสักกี่เปอร์เซ็นต์กี่คะแนนกี่เฟรมอะไรอย่างนี้ต้องเท้าความก่อนว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ ไอ ห้า เจ็ด ไอ เก้า ตัว K ที่เปลี่ยนแปลงจาก Gen สิบสาม เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ไอ ห้า กับ ไอ เก้า เนี่ยขอให้ละไว้ว่ามันเพิ่มความเร็วทั้ง P core และ E core เพียงแค่ สองร้อย เมกะเฮิรตซ์ ซึ่งตรงนี้ผมเคยพูดไปแล้วในคลิปที่แล้วว่าเราสามารถที่จะ โอ ซี ได้ แต่สิ่งที่เรา โอ ซี ไม่ได้คือ E core ดังนั้นเนี่ย ไอ เจ็ด สิบสี่ เจ็ดร้อย เค จะเป็นเพียงรุ่นเดียวที่ถูกเพิ่ม E core เข้ามา จากเดิม E core มันมีทั้งหมด แปด core แปด thread ใน เจ็ดสิบสาม จะถูกเพิ่มกลายมาเป็น สิบสอง core สิบสอง thread ใน เจ็ดสิบสี่ นี้ ไอ เก้า ยังคงเหมือนเดิมที่ สิบหก core สิบหก thread ไอ ห้า ยังคงเหมือนเดิมที่ แปด core แปด thread นะครับ ดังนั้นเนี่ย ไอ ห้า สิบสาม สิบสี่ ก็จะเป็น สิบสี่ core ยี่สิบ thread เหมือนเดิม ไอ เจ็ด จากเดิมมี สิบหก core ยี่สิบสี่ thread ใน เจ็ดสิบสาม จะถูกอัพไปเป็น ยี่สิบ core ยี่สิบแปด thread ในนี้ ไอ เก้า คงเดิมคือ ยี่สิบสี่ core สามสิบสอง thread สองตัวนี้มีความเหมือนกันหมด P core เท่ากัน กินไฟเท่ากัน แต่คราวนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อ ไอ เจ็ด เจ็ดสิบสี่ มีการเพิ่ม core ในส่วนของ E core เพิ่มมาอีก สี่ core สี่ thread มันจะกลายเป็นจาก แปดทับแปด กลายเป็น สิบสองทับสิบสอง ก็คือมันขยับเข้าไปใกล้ ไอ เก้า ที่ยังคงอยู่ที่เดิมที่ สิบหกทับสิบหก ต่างกันทางด้าน Physical หรือทางด้านกายภาพเนี่ยมันต่างกันแค่ E core นะ แค่ สี่ core สี่ thread ดังนั้นตัวนี้จะเป็น ยี่สิบสี่ core สามสิบสอง thread สำหรับ ไอ เก้า เจ็ดสิบสี่ ไอ เจ็ด เจ็ดสิบสี่ จะกลายเป็น ยี่สิบ core ยี่สิบแปด thread แอล สอง cache ไอ เก้า จะมี สามสิบสอง เมก ไอ เจ็ด จะมี ยี่สิบแปด เมก ไอ เจ็ด น้อยกว่า เพราะ E core คุณน้อยกว่า อันนี้ แอล สอง cache แอล สาม cache Smart Cache ไอ เก้า สิบสี่ เก้าร้อย เค จะอยู่ที่ สามสิบหก เมก ไอ เจ็ด จะอยู่ที่ สามสิบสาม เมก อันนี้เป็นเรื่องปกติ แปรผันตรงเหมือน แอล สอง เลย Base Clock ไอ เจ็ด แรงกว่านะ สามจุดสี่ กิก กับ สามจุดสอง กิก Base Clock ไอ เจ็ด แรงกว่า ลบ Boost Clock เนี่ย ไอ เก้า เนี่ย หก กิก ตัวเนี้ย ห้าจุดหก ต่างกัน สี่ร้อย เมกะเฮิรตซ์ อันนี้ถือว่ามีผลนะ สรุปคือ ไอ เจ็ด เนี่ยแพ้อยู่ สอง มุม คือแพ้ E core สี่ core สี่ thread แล้วก็แพ้ Gigahertz สี่ร้อย เมกะเฮิรตซ์ เยอะไม่เยอะ เดี๋ยวดูผล test เอา ซี พี ยู พี ซี ไอ Express Lane เท่ากัน ยี่สิบ กับ ยี่สิบ รองรับ DDR ห้า รองรับ DDR สี่ เหมือนกัน bus เท่ากัน DDR ห้า รองรับที่ bus ห้าพันหกร้อย DDR สี่ รองรับที่ bus สามพันสองร้อย ทั้งคู่นะครับ เพราะเป็นซ็อกเก็ตเดียวกัน Raptor Lake Refresh ทั้งคู่ ความจุ Memory สูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง กิกทั้งคู่ ที ดี พี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า วัตต์ถึง สองร้อยห้าสิบสาม วัตต์ทั้งคู่ ดังนั้นเนี่ยทั้งคู่เนี่ยถ้าจะเอาอยู่เนี่ยก็ควรเป็นชุดน้ำสามตอนแบบพรีเมียม หรือไม่ก็ sink ลมแบบโคตรแพง ชุดลมแบบตัวท็อปๆเท่านั้นนะครับ ไม่งั้นเอาไม่อยู่นะมันร้อน ดังนั้นเนี่ยใน ซี พี ยู Z Single Core ของ ไอ เก้า ทำไว้ที่ เก้าร้อยสามสิบ คะแนน สูงมาก แต่ ไอ เจ็ด ก็ แปดร้อยแปดสิบสาม คะแนน ต่างกันประมาณ สี่สิบ กว่าแต้ม แต่ multi เนี่ยต้องทำใจว่ามันเจอ E core เข้ามาสี่ core สี่ thread ไอ เก้า ทำไว้ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ คะแนน ไอ เจ็ด ทำได้เพียง หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยเก้า คะแนน ต่างกันประมาณ สองพัน คะแนน Cinebench อาร์ ยี่สิบสาม ครับ ไอ เก้า สิบสี่ เก้าร้อย เค Single ทำไว้ สองสามห้าแปด ไอ เจ็ด ทำไว้ สองสองสองแปด ต่างกันร้อยกว่าแต้ม multi เนี่ย ไอ เก้า ทำไว้ สามหมื่นแปดพันสี่ร้อยหกสิบเก้า ไอ เจ็ด ทำได้แค่ สามหมื่นสามพัน อันนี้ต่างกัน ห้าพัน แต้ม Geekbench Single ไอ เก้า ทำไว้ สามพันสองร้อยแปดสิบเก้า ไอ เจ็ด สองแปดเก้าแปด ต่างกัน สามร้อย นี่ต่างกันเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ใน Geekbench แล้วก็ multi ครับ ไอ เก้า สองสามศูนย์ห้าหนึ่ง ไอ เจ็ด หนึ่งเก้าเจ็ดหกห้า ต่างกันประมาณ สี่พัน กว่าแต้ม ดังนั้นสรุปก็คือ Single ต่างกันประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ multi แตกต่างกันประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ดังนั้นคุณอยากไป ไอ เจ็ด หรือ ไอ เก้า ครับ render เร็วขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์แต่ประสิทธิภาพในการที่จะเปิดหลายโปรแกรม พวกนี้ผมมองว่าไม่ว่า ไอ เจ็ด หรือ ไอ เก้า เนี่ยเวลาใช้งานจริงมันพออยู่แล้วนะครับ อย่าลืมนะว่านี่คือใหญ่ชนใหญ่ยักษ์ชนยักษ์นะด้วยความที่ ซี พี ยู มัน ยี่สิบ core ยี่สิบแปด thread อะกับ ยี่สิบสี่ core สามสิบสอง thread มันได้ทั้งคู่อยู่แล้วนะครับใน multi ทำได้หมด ต้องดูอีกนะว่าโปรแกรมมันสามารถ optimize คือเรียก core และ thread ออกมาได้ครบหรือเปล่า คราวนี้ประสิทธิภาพในการเล่นเกม ผมทดสอบเหมือนเดิมนะ ก็คือเป็น rtx สี่ศูนย์เก้าศูนย์ นะครับ แล้วก็ RAM สามสิบสอง กิกะไบต์ หกพัน ซี พี ยู เปลี่ยนอยู่ สอง รุ่นคือ ไอ เจ็ด สิบสี่ เจ็ดร้อย เค กับ ไอ เก้า สิบสี่ เก้าร้อย เค ไอ เก้า ได้เปรียบมาก ๆ นะ เพราะว่าเทอร์โบมันหกกิกอีตัวนี้ ห้าจุดหก กิก ได้เปรียบอมอยู่ในมือเนี่ย สี่ร้อย เมกะเฮิรตซ์ละ ต่อมาได้เปรียบในส่วนของ E core อีก สี่ core สี่ thread ผมเดาว่า กิกะเฮิรตซ์มีผลกว่า E core ไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่หรอก frame rate ต่างกันเยอะไหม Counter Strike ทู ก่อนเลย ทู เค ปรับสุด ไอ เก้า เจ็ดร้อยแปดสิบ เฟรม ไอ เจ็ด หกร้อยเก้าสิบ เฟรม แตกต่างกันที่ เก้าสิบ เฟรม แต่ว่าบนพื้นฐาน เจ็ดแปดร้อย เฟรมนะ แยกไม่ออกอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ย ไอ เก้า แรงกว่า Cyberpunk ทู เค ครับ ปรับสุดเหมือนเดิม ไอ เก้า ทำไว้ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด เฟรม ไอ เจ็ด สิบสี่ เจ็ดร้อย เค ทำไว้ หนึ่งร้อยสามสิบสาม แตกต่างกันที่ สิบห้า เฟรม ผมเดาว่าน่าจะเป็นกิกะเฮิรตซ์ที่มันเพิ่มขึ้นถึง สี่ร้อย เมกะเฮิรตซ์เนี่ยที่มันน่ากลัวตรงนี้แหละ Hogwarts Legacy ทู เค ไอ เก้า ทำไว้ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง เฟรม ไอ เจ็ด หนึ่งร้อยสามสิบสี่ เฟรม ต่างกัน แปด เฟรม Red Dead แตกต่างกัน สิบ เฟรม ก็คือ ไอ เก้า ทำไว้ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เฟรม ไอ เจ็ด ทำไว้ หนึ่งร้อยสามสิบห้า เฟรม แตกต่างกันที่ สิบ เฟรมนั่นเอง ดังนั้นเนี่ยโดยส่วนตัวผมมองว่าเมื่อคุณซื้อ ไอ เจ็ด หรือ ไอ เก้า เมื่อไหร่ การ์ดจอที่คุณใส่ที่คุณจะเล่นเกมจริงๆนะ มันต้องเป็นอยู่แค่ สาม รุ่นเต็มที่ ผมให้ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ เข้ามาด้วย สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti แล้วก็ สี่ศูนย์เก้าศูนย์ เพราะว่าทั้งคู่เนี้ยมันต้องใส่การ์ดจอตัวบนอยู่แล้ว เพื่อให้มันสมกันถูกต้องไหมครับ แต่ถ้าจะเอาไป render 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 อย่างเงี้ยก็ใส่การ์ดจอตัวต่ำๆแล้วใช้ ซี พี ยู คือ อย่างที่ผมอธิบายไปว่า ซี พี ยู มีความแตกต่างกันประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็แปรผันตรงกับ frame rate ที่แตกต่างกันประมาณ สิบ เฟรมหรือ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่าเดียวกัน ดังนั้นเนี่ยคะแนนมัน สิบเปอร์เซ็นต์ เล่นเกมก็ต้อง สิบเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยต้องลองชั่งใจดูว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มัน gain หรือว่าได้เพิ่มขึ้นมานั้นเนี่ยมันคุ้มที่จะลงทุนไหม frame rate ทั้งคู่ถ้าคุณใส่กับ สี่ศูนย์เก้าศูนย์ แตกต่างกันมา สิบถึงสิบห้า เฟรมตามลำดับ เราก็ต้องว่าอย่างทีว่ามันสามารถแยกด้วยตาเปล่าหรือเปล่า อันนี้เราต้องคุยกัน แต่ถ้า render จับเวลาอันนี้เราเห็นผลแน่นอนว่า ไอ เก้า มีโอกาสทำได้ดีกว่า แต่ที่นั้นเราก็ต้องดูโปรแกรมด้วยว่าโปรแกรมเนี่ยมันสามารถเรียก e-core มาได้ครบหรือเปล่า อย่าลืมนะครับว่า สอง ข้อเด่นๆที่มันแตกต่างกันก็คือความเร็วที่ ไอ เก้า สูงสุดที่หกกิก run จริงๆอะ ห้าจุดแปด อะ ห้าจุดหก เงี้ยอะอีตัวนี้ ห้าจุดหก กิกะเฮิรตซ์ run จริงอาจ ห้าจุดสอง ก็ได้ ต่างกันแน่ๆ สี่ร้อย เมกะเฮิรตซ์นะครับ ไม่ว่าจะ run all core หรือ run core เดี่ยว run boost clock run turbo ยังไงต้องต่างกัน สี่ร้อย เมกะเฮิรตซ์ตามที่เขาตั้งไว้ แต่อย่าลืมนะ ทั้งคู่สามารถ overclock ได้ แล้วก็ ไอ เก้า ได้เปรียบอีกในส่วนของ e-core ที่มีอีก สี่ core สี่ thread ยังไง ไอ เก้า ก็แรงกว่า ไอ เจ็ด แต่จะแรงกว่าคุ้มค่าเงินไหม อันนี้ต้องลองถามใจตัวเองดูว่าคุณอยากเอาแค่ ไอ เจ็ด ก็เพียงพอแล้วหรือ ไอ เก้า ก็เพียงพอแล้วแต่ว่าปัจจุบันนะ ไอ เจ็ด อย่างที่ผมบอกไปมันไม่ใช่ สิบหก core ยี่สิบสี่ thread ละมันเป็น ยี่สิบ core ยี่สิบแปด thread ละดังนั้นในความแรงของ ไอ เก้า ที่มี ยี่สิบสี่ core สามสิบสอง thread เนี่ยจะไม่ได้ฉีกจาก ไอ เจ็ด เหมือนเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนยังแบบเออ สิบหก core ยี่สิบสี่ thread เจอกับ ยี่สิบสี่ core สามสิบสอง thread E core ต่างกันต้อง แปด core แปด thread ไอ เจ็ด เจ็ดสิบสามกับ ไอ เก้า เจ็ดสิบสาม ยังมีความต่างกันมากกว่านี้นะ แต่ตอนนี้ ไอ เก้า เหมือนอยู่ที่เดิม แต่ ไอ เจ็ด มีการปรับให้มันแรงขึ้น เพราะมีการเพิ่ม E-core เข้ามาทำให้ความแรงมันเข้าใกล้ ไอ เก้า เข้ามา ดังนั้นเนี่ย ไอ เจ็ด สี่เจ็ดร้อย เค ถือว่าน่ากลัว ยี่สิบ core ยี่สิบแปด thread เป็น ซี พี ยู รุ่นเดียวใน Raptor Lake Refresh Core หรือว่า เจ็ดสิบสี่ ที่มีการเพิ่ม E-core เข้ามา ดังนั้นลองชั่งใจแล้วก็พิจารณาดูว่าคุณจะเอา ไอ เก้า หรือ ไอ เจ็ด ทั้งคู่ทำงานได้ดีอยู่แล้วใน multi เล่นเกมได้ดีอยู่แล้ว และนี่คือผลการทดสอบระหว่าง ไอ เก้า สี่เก้าร้อย เค กับ ไอ เจ็ด สิบสี่ เจ็ดร้อย เค นั่นเอง แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ